โอ้โอ้ แม่โอ้ยเต็งลูกมึงเกิดแล้ว เต็ง เงียดแม่มเล่นมาเตในพุ่งนะ เออ เออไม่โอ้ยลูกกูเกิดแล้วจริงเหรอยาพอนี่ลูก บ้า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  พอพูดที่ลูก บ้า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  มึงบายไอ้ลูกกลับ แกกลัวขอกบายกลับ นี่เราฆ่าไม่น้อง ไหมคะเดี๋ยวน้องจะบอกว่าน้องเป็นใครมาช่วยเหลือพวกพี่ ปล่อยมันไปการให้ที่ล้ำค่าคือการให้อภัยอย่าปล่อยไอ้เตงกูตบมัน ถ้าไม่ปล่อยกลับไปห้ามป่าไปทางหน้าดุน หน้าบริษัทโตเจ้าชาวบ้านพานมาได้ด้วยอยากมีจริงเอาทิ้งมาช่วยกันมาเอา เอาเออโมข้างหน้าโกข้างหลังหากูจับเร็วหากูก็จับเอาปลอมปลอมเอาหนุ่ยเอาหนึ่งสองสาม เอาตั้งเตียงตั้งเอาตั้งหนุ่ยเยอะ ไอ้พอใจเตียงไม่ช่วยไม่โรดกูกว่าป้า หมดแรงเลยเฮ้ย องค์ชาย ปลอดภัยแล้วน้องมาเร็วๆมา โอ้ขอบใจมากน้องถ้าเธอไม่มาช่วยเหลือไว้พี่ตายแน่ นางง้อป่าเลยกะไม่ค่ะน้องชื่อกันนิกามาจากวัดหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่ามาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก พี่รัฐทายาทจากนครนะน้องยักษ์มาต้องการพี่เป็นผัวไงขอบใจที่เธอช่วยเหลือไว้ค่ะ น้องมีภาระจะต้องเดินทาง ให้ในดูซาช่วยเราไม่รู้ให้ไรดีกู น้องค่ะมีขารถเร็วเออ ไม่มีหรอกทำไมนึกว่ามีปีก็สักเป็ดสิบคนใช่ เย็ดแม่มนึกว่าง่าย โอ้เธอเธอไม่ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้น้องบุกป่าพนาไพรนะหลวงพ่อบอกว่าร่างนี้จะได้ปลอดภัยร่างจริงอยู่ข้างในแต่ร่างนี้มาปิดบังความสาวไว้ ร่องเปลือกน้องค่ะ ร่องเปลือกเหมือนผีเลย แต่ก็ผีเปลือกนอกจากไม่กลับแล้ว อยากเห็นร่างจริงได้ไหมแป๊บเดียวค่ะ นี่ไงอืม แม่โอ้ย ช่วยวะ อยู่มันนองดาเลย ดาน้อยสาเมียนแกนี้ โอ้ชาใจดีน้องดาใครกูมานั่งตอนเย็นเอาน้ำตู้เย็นไหมกูกิน กินนะคะพี่น้ำเย็นๆค่ะ ยืนเล่กับกูห้างาว่าแล้วชาโดไม่รู้ใจครีมเลยน้องดา โอ้มาดินปืนเลยโอ้มาดินปืนเลยว่า เออชาเมียนชาเมียน ชาเมียนเออชาแต่ยาเมื่อเปรียบเลย เด็กทุกวันเดินมาสิบร้อยตั้งสิบสมัยเราเดินมาสิบเปรตเจ็ดสิบสอง ซอยรวมกูกับมึงกันเลย โอ้ แต่กูว่าตั้งช่วยปะเนี่ยเวลาก้าวท่วมไม่ใจเล่ได้เฮ้ยมันปิดตู้แต่เลยเออจริง โอ้ยเมื่อน้องดาสาเมียนเลย เนื้อนวลหน้าเนียน กูไม่รู้ตำเปลือยหน้าเนียนไปนอนกับเพื่อนด้นหนูไปตา ไอ้รถนำเหยียบไม้สักเดียว เออหวังว่าครั้งต่อไปได้เคยเจอกันนะพี่มีภาระจะต้องเดินทางค่ะโชคดีค่ะไปแล้วจ้าเธอสวยมากเลย คนหลังข้ามานี้ น้องฝากกอมแก้มไปถึงองค์ชายด้วยว้า คว้ากอมแก้มกับผีค่ะ บอกว่าน้องฝากกอมแก้มไปนะ อ้าย จักตีก่อนตี อ้าย น้องคะคิดดีแล้วแกมูกจุ่มลงในขี้วัว จักตีก่อนค่ะ ฝากให้องค์ชายนะ คว้ากับปีไหว้เตียงเดินจ่าปีไปรถตู้แป๊บเดียวตึ้ง ได้รถตู้จอดอยู่หลังโรงเย็ดแม่กูไม่แก้รถตู้ไอ้เปรตนั้น ลาหน้าสื่อรถดอก คว้ากับปีเดียว อืมเดียวอืม เออนุ้ยเออรถตู้ออกแล้วเด้ พี่จากไปแล้วใจน้องสาว ว่าพี่จากไปใจน้องสาวชายบ่าวนาที บอกว่าคอยพี่สามบา สัญญาไว้พี่ชายคงได้เจอจะตั้งเธอแล้วเปลี่ยนจาก เอียนนุยฝากดีใหญ่ก็ฝากดีใหญ่ พี่ทอง แม่ให้ออกจากบ้านเราไม่ได้ทราบว่าแม่ไปไหน ไอ้คำรนก็พาดวงแก้วไปถวายตรงราชา มันบอกว่าถ้าวันกลับยี่เจ็ดวันหรือไม่กลับน้อง คิดกันว่าทำปรือครับ มาตื่นนอนตอนเช้า มาเศร้าใจ ผมไม่สบายใจเลยพี่ทองครับ ทีนี้เราต้องออกจากบ้านตามมาใหญ่ไอ้พอโปรใหญ่นี่ไม่รู้ไปไหน เฮ้ยไอ้ปรีดนั่นกูว่าแกไม่กลับไปคำรุนมันต้องไปเต็ดองค์ราชาว่าดวงแก้วมันแย่งคิงได้จากยักษ์กลัวป้านิ่มได้วีว่ากับฝ่ายยิ่งบายไปเร็ว ถ้าแกวีว่ากับฝ่ายยิ่งไปเร็วอะพี่ทองผมไก่แก้วจะเป็นพยานว่าดวงแก้วนี่นงผมมาจากในป่า นะความจริงเป็นสิ่งไม่ตายสือกินกันไม่หมดกดกินกันไม่นาน ผมยังมีโอกาสได้แต่งงานกับฝ่ายหญิงครับ คำว่าชนละที่นี้ไม่ถึงไส้น้ำเออไส้น้ำไม่มีการเนื้อแดงไอ้แก้ว เจอนี่เป็นมงคล เออจริงไอ้คือเป็นมงคลมึงแรกกูเจอทองนะ ทองผ่านมือตาลอดตังตรง เออจริงบาดเบิ้ลว่าทองค่อยๆก็อยากได้ อยากได้เออ กูไม่จนเจอทอง อ่านเลยถึงตามมาคิดว่าลูกเบากูเจอไอ้เป็ด เม็ดหนึ่งไล่ตังเป็ดแล้วไม่จนมึงจำไว้ลูกกูเวลาเบา หน่วยเป็ดดูประมาเมียกลัวลูกเออเมียชื่อต้องเป็นมงคลได้เด็กบ้านซ่องเร็วเมียเดือนหน้าแต่งงาน เมียไอ้เป็ดเออเชื่อเลยเชื่อกันยา ลูกเบาเชื่อไอ้เป็ดลูกไปมึงเชื่อกันยาเป็ดกันยาป้ากันเย็ด ไอ้เปรตนู้ ไม่มีได้เล่นไก่พี่เปียกกัน ตัวเองในชื่อเปียกเนี่ยก็ว่าเปียกไอ้เด้อขี้ดอเปียกแบบ ตบตายโอ้แล้วไอ้เปรตเด้อ กวนชื่อแก้ว ก็ว่าแก้วตามใจอ่านบวชอ่านบุญแก้วไม่เคยขาด ร้านข้าวต้มกับแก้วต้องมี อันนี้ก็ต้องมีแก้ว แก้วเออ ถึงถือสำคัญ เล่ลาดกูเฉยป้อมข้าวไม่กินป้อมแก่ตาย พอล่วงว่าเปลี่ยนเจอแต่ลูกกินข้าวไม่ได้เปลี่ยนหนูกูมาเรียกสามักเหยียดผมกินพุงอีตูเลย มารังกูเฉยปกกี้ไม่เอาได้แต่คบพอเรียกไอ้ชาเริ่มเอาเกือบตาย ชาติเปรกว่าชาติตัวเปรกอะ เออหนังปักป้อนสักเดียวต่อเดินทาง ถ้ามายายพบเลยตามแม่คำรุนไปนาครกาละเวก เอออย่าหนังเปล่าตายปะหน้าวะ ทดสอบสมอง สักเดียวกูเออมีรางวัลคอยนะไอ้เปียกไอ้แก้ว เออมีรางวัลเออกูตาม กูตามว่าคอยควาเร่งสูงยิ่งใจกาเทย รูปหรือเราก็แก้แก่คนเสาวระวังคอยควาดูดโถก โอ้ยเปียกข้าวเฉยนะ ไอ้ได้ได้เออหม้อทอดควันได้เร็วยังไม่กลับเบาถูก <laughs> เอว ก็โตไป ค่อยกับเครื่องบินนั่นนะยายว่าค่อยยายว่าเปล่าเครื่องบินยังขึ้นยังเล็กแต่ค่อยยังขึ้นยังเต้าถูก ทางอะไรเดินไม่ได้ทางโลโกถูก วัดอะไรไม่มีพระวัสดุก่อสร้างถูก ปลาได้เปียกหมดปลาปลัดคลองถูก ปลาได้หนังยองปลาขี้ถูก ปลาได้เหยียดมาปลาพัทลุงถูก เรื่องงูบาดเรื่องแข็งแรงเปรตนู้ เวลาเขาบวชพระก็โกลัวกับใบไรโกลัวกับใบมีดปิดโกลัวกับคิวถูก โอ้แค่ลาดเว้ย ปลาปองสี่ปองกินเสียปองหนึ่งเลือกกี่ปองเลือดสี่ปองเปล่าก็กินปลาไม่ได้กินปองถูก โอ้ไม่ทันไหนเปียกเดี๋ยวกู เดือนอะไรสามสิบเอ็ดวันสิงหาคมเดือนอะไรยี่สิบเอ็ดวันกุมภาพันธ์ เดือนอะไรสามสิบวันกันยายนเดือนอะไรสี่สิบห้าวันเดือนครึ่งถูก โอ้เปอยู่เลี้ยวลาวกู รถอะไรสี่โลรถยนต์สองโลรถมอเตอร์ไซค์ รถอะไรไม่มีล้อรถน้ำพักถูก โอ้เปอยู่เลี้ยวกู ยุงอะไรครบเหลวไข้เลือดออกยุงลาย ยุงอะไรครบเลยต้องฉีดยารอบดื้อ ยุงอ่างมา เมียยุงอ่างมาเอาอ่างมามึงไปยุงแต่ก็ได้ฉีดยาและโทก โอ้เปอยู่เดี๋ยวกู เบ้ยช่วยกูก็ที่เปียก เออเดี๋ยวกูก็แก่ตัวตะก้อก่อน มาหนึ่งตัวกินข้าวหนึ่งจานใจเวลาห้านาทีถ้ามาสี่ตัวกินข้าวหนึ่งจานกี่นาทีสี่ห้ายี่สิบยี่สิบนาทีปิด ยี่สิบห้านาทีเราต้องควัดกันก่อนห้านาทีต่อได้กินโทก น้องเปียกช่วยกูก็ที่เปียก กูตามว่าเขาไว้ได้อยู่ปลายพระยาเขาต่อ เขาไว้ได้อยู่ ชะอวดเขาปลาทองเขาไว้ได้สุขที่สุดในบางคอนเขาเบน เขาไว้ได้อยู่สุราษฎร์เขาว่าควาย เขาไว้ได้ ห้าไม่พบเขาสูนเขาสูนเรานะกูช่วย เขาสูนเขาสูนเขาสูน เขาว่าสูนหน้าไม่พบ เขาสูน ห้าไม่พบอยู่ในเขาสูนอยู่ลาดตานพ่ออำเภอชะว่างในว่าห้าไม่พบ แต่ผมไปเดี๋ยวก็สูนไปเดี๋ยว ไปหามังคลเดี๋ยว เออ ไม่มีเคยพลาดมาเลยนะตรงนะ เดี๋ยวไม่ปลื้อเดี๋ยวกูเชิญครูหมอให้เขาส่งมึงปลอมึงนับถือครูหมอดูละ เออเคยก็ครูหมอมองตองเออเดี๋ยวพอครูหมอเขาส่งตามในรู้ความจริงเออเอาเออเอาเออ เอาตุงตุงขึ้นมาน้องเอา ว่าเรื่องยามนี้ป้านี่มาแล้วถึงแล้ว
มาแล้วตึงแล้วบ้านนี้มาแล้วตึงแล้ว
ม่วงทองใจแก้วป้านี่มาแล้วและพอนะ
บ้านนี้มาแล้วนะโบนาบ้านนี้มาแล้วนะโบนา
ม่วงทองเป็นคนใหญ่ตามใจแกชายให้ใครมา
ตามใจจะใช้ใครมาตามใจจะใช้ใครมา
ม่วงทองเป็นต้นเจียกอย่าปล่อยให้เรียกนานนะ
อย่าปล่อยให้เรียกกันนานนานอย่าปล่อยให้เรียกกันนานนาน
สี่แอบแคบข้าปานีมาแล้วถึงแล้ว
มาแล้วตึงแล้วบ้านนี้
ว้า โอ้ ส่งพอส่งค่อยมาม่วงกัน ม่วงทองม่วงทองไม่ได้มาไปตัดยาง ฮ่า อืมค่อยรับนั่ง ช่างยศรับค่อยใจตั้ง เสียไปสั้นใจ บอกกันลูกก็คืนนี้เบิดเป็ด เต็มเปรี้ย ฮ่าเดี๋ยวถึงบอกว่าแกงตาเลือดในครัวช่วยใจตุ้งไอ้ไหนนั่งไปบ้านกัน เอ็นเลี้ยวแกงเลือดจ้าหม้อ ฮ่า ครูหม้อเหยียดเมมเลยกลัวมากควัด นัวกูไม่มีได้นอนไกลเปรตนี่กูกว่าป้า เนี่ยเด็กรุ่นไม่ไม่เชื่อเปล่าเลย ไปเร็วพี่ ว้า มาแล้ว อย่าคล้องใจมาอยู่เลย เอาเชิญไม่พี่ไปได้แล้ว เพราะว่าเรื่องเจ มาแล้วตึงแล้วบ้าเออมาแล้ว หม้อต้อนควันมาแล้ว มาเนอะพี่มาแต่วัดน่าน ตายนั่นเนี่ยตายนั่นเนี่ย ไอ้แค่รถเครื่องชนแมงบีตาย พอดีแมงบีก็อยู่แค่หัวผ่านคลึมเดียวกูก็หักเลย ล้านเบาครับกูตอนตายเป็นพระ บวชได้สามวันตาย เหือนโผเท้ากู โอ้ ไอ้ต้องอ่ามันเลว พอเท้าเออหยัดนี่แม่บอกเบอร์กูพิษได้มาหยัดแม่ม ตายไปเร็วตามมาพลาดลูกล้าน นี่พอเท้ามึงเออ บวชพระได้ถ้าวันซอยโซนตายรถเครื่องล้านกลับไปจนหัวพาน กูจะอยู่ทบเกตัดยางอยู่ภูเก็ต ชื่อไรนี่ชื่อแซง ชื่อแซงตายตั้งเป็นพระเออ ฮัลโหลเวอร์แต่ว่าไปปลายปลายยากว่าใช้ตองหนังไว้ลักกิโล นึกว่าเตะคว้างซบพอเท้าเอ็นเขียนว่าปลาแซงหกสิบห้าวะ กูถือต้มเป็นใส่ถ้วยมาตั้งจุดโตเตียนกว่าพอเท้าเออล้านมาได้อยู่หัวต้นตายพอกูขึ้นรถเด็กคลุบต้มเป็นกันเลยได้ รู้ๆปลาแซงอำเภอ